ไลน์ พรีเมียม อี พี สาม สร้างโปรไฟล์เสริม สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ ไลน์ พรีเมียม โดยผมเจตนิพัฒน์ธรรมาภิรมย์และช่อง ไอทีไม่มีไกลตัวครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆทุกท่านนะฮะ ไปสร้าง โปรไฟล์เสริมกันนะครับ หลังจากที่ใน อี พี ที่แล้วผมได้พาเพื่อนๆ ไปรู้จักกับวิธีการ สมัคร ไลน์ พรีเมียมกันแล้วนะครับ อี พี นี้ ผมก็จะเริ่ม พาเพื่อนๆทุกท่านนะฮะไปทดลองใช้ สิทธิประโยชน์ ต่างๆของ ไลน์ พรีเมียมกัน นะครับว่า คนตาบอดเราจะสามารถเข้าถึงสิ่งต่างๆที่ ไลน์ พรีเมียมเขามีมาให้เนี่ย ได้มากน้อยแค่ไหน นะครับ อ่ะ ไปดูกันครับ ก่อนอื่นก็เข้าไปที่ ไลน์ นะฮะ
หน้าจอแอป Messenger Messenger Name Line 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 หก Line Line หกร้อยแปดสิบสี่ การแจ้งเตือน Line
จากนั้นนะครับก็ไปที่แถบหน้าหลักเหมือนเดิมนะฮะ
เพิ่มบัญชีทางการ Line พรีเมียมเป็นเพื่อน คุณจะ ดอกจันสมาชิกดูสิทธิประโยชน์ทั้งหมด ลิงก์ กลับปุ่ม
อ่ะขออภัยนะฮะ
Line พรีกลับปุ่ม
ขออนุญาตออกมาก่อนเนาะ
กลับปุ่ม Line กลับ One ยู ไอ Home
ไปที่แอป ไลน์ ของคุณนะฮะ
Line Line หก
จากนั้นมาที่แถบหน้าหลักนะครับ
Line แท็บแชท หน้าแท็บหน้าหลัก หน้าหนึ่งจากห้า
แล้วก็ไปที่ตั้งค่านะครับ
ใส่ข้อความไม้โปรไฟล์ปุ่มตั้งค่า ตั้งค่า
อ่า นะฮะ
คุณความเป็นส่วนตัวคุณสามารถใช้การสำรองข้อมูลพรีเมียมได้ หน้าต่าง
อ่ะ
Line พรีเมียมยูไรโปรไฟล์เสริม
อันนี้เราค่อยว่ากันนะครับ จากนั้นนะฮะ ปัดขวามาเรื่อยๆนะครับมาหาคำว่าโปรไฟล์เสริมนะครับ
โปรไฟล์ของคุณ
แล้วก็แตะสองครั้งเข้าไปนะฮะ หลังจากนั้นให้เราปัดขวาไปเรื่อยๆนะครับ
Close button ปุ่ม โปรไฟล์หลัก ไม้เจ็ดนิพัฒน์
อ่ะ เมื่อเข้ามานะครับ เขาก็จะบอกว่าโปรไฟล์หลักของเราชื่ออะไรนะครับ จากนั้นปัดขวาไปอีกครับ
เพื่อน ห้าร้อยแปดสิบห้า คนเห็นโปรไฟล์นี้
อ่า
แก้ไขรายชื่อเพื่อน โปรไฟล์เสริม
โปรไฟล์เสริมนะครับ
สร้างโปรไฟล์เสริม สร้างโปรไฟล์ที่มองเห็นได้เฉพาะเพื่อนที่คุณเลือก
จากนั้นปัดมาหาปุ่มนี้แหละครับ สร้างโปรไฟล์เสริมนะฮะ
โปรไฟล์เสริม
เขาจะบอกว่า
สร้างโปรไฟล์เสริม สร้างโปรไฟล์ที่มองเห็นได้เฉพาะเพื่อนที่คุณเลือก
สร้างโปรไฟล์เสริม สร้างโปรไฟล์ที่มองเห็นได้เฉพาะเพื่อนที่คุณเลือกนะฮะ อ่ะ แล้วเราก็แตะสองครั้งเข้าไปตรงนี้ครับ
เงื่อนไข
อ่า ทีนี้เขาก็จะมีเงื่อนไขต่างๆมาให้เราอ่านนะครับ ขอให้ทุกคนอ่านเงื่อนไขก่อนนะฮะ ก่อนที่จะสร้างโปรไฟล์นะครับ ผมก็จะพาทุกท่านมาอ่านเงื่อนไขในการสร้างโปรไฟล์เสริมของ ไลน์ Premium ก่อนนะครับ ปัดขวาไปเรื่อยๆครับ
เงื่อนไข ข้อกำหนดและข้อควรระวังของโปรไฟล์ย่อย มุมมองเว็บ ฟีเจอร์โปรไฟล์ย่อยของแอปพลิเคชัน ไลน์ เรียกว่า บริการโปรไฟล์ย่อย จุลภาคนี้มีให้เฉพาะสมาชิกของ ไลน์ Premium เท่านั้น หากมีการใช้งานบริการโปรไฟล์ย่อย ให้ถือว่าท่านยอมรับเงื่อนไขที่ระบุไว้ในที่นี้ และแม้ว่าสมาชิกภาพ ไลน์ Premium ของท่านจะถูกยกเลิกในภายหลัง เงื่อนไขเหล่านี้จะยังคงมีผลในช่วงระยะเวลาอนุโลม สามสิบ วันตามที่ระบุไว้ในคู่มือผู้ใช้ ไลน์ Premium และจะกลับมามีผลอีกครั้งเมื่อท่านทำการเปิดใช้งานใหม่ ทั้งนี้ การเป็นสมาชิก ไลน์ Premium หมายถึงบริการสมาชิกแบบชำระเงินที่ให้บริการโดย ไลน์ Corporation บริษัท จุลภาคผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ซึ่งอนุญาตให้สมาชิกเข้าถึงฟีเจอร์พิเศษต่างๆ รวมถึงบริการโปรไฟล์ย่อย และสมาชิก หมายถึงบุคคลที่สมัครใช้บริการ ไลน์ Premium กรณีที่มีประเด็นใดที่ไม่ได้กำหนดไว้ในที่นี้ หรือมีความขัดแย้ง หรือไม่สอดคล้องกันระหว่างข้อกำหนดเหล่านี้กับคู่มือผู้ใช้ ไลน์ Premium จะให้เป็นไปตามข้อกำหนดที่ระบุไว้ในคู่มือผู้ใช้ ไลน์ Premium หนึ่ง หากมีการรายงานการใช้งานบริการโปรไฟล์ย่อยในทางที่ผิด เช่น การฉ้อโกง การปลอมแปลงตัวตน หรือรูปแบบการละเมิดอื่นๆ โดยผู้ใช้รายอื่น และได้รับการยืนยันโดยบริษัท บัญชี ไลน์ ของท่านอาจถูกจำกัดการใช้งาน หรือระงับการใช้งานตามข้อกำหนดการใช้บริการ และนโยบายที่เกี่ยวข้องของ ไลน์ Corporation สอง เกี่ยวกับโปรไฟล์หลักและโปรไฟล์ย่อยกอไก่ โปรไฟล์หลัก หมายถึงข้อมูลโปรไฟล์ เช่น รูปภาพ และชื่อที่แสดงที่ผู้ใช้กำหนดไว้เมื่อลงทะเบียนบัญชี ไลน์ ส่วน โปรไฟล์ย่อย หมายถึงข้อมูลโปรไฟล์เพิ่มเติมที่สร้างขึ้นผ่านบริการโปรไฟล์ย่อย และตั้งค่าให้แสดงแก่ผู้ใช้เฉพาะบางรายในแอปพลิเคชัน ไลน์ เท่านั้น ขอไข่ ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับบริการโปรไฟล์ย่อย รวมถึงโปรไฟล์หลัก โปรไฟล์ย่อย รวมถึงเวอร์ชันที่เคยตั้งค่าไว้ก่อนหน้านี้ และความเชื่อมโยงระหว่างโปรไฟล์เหล่านี้ อาจปรากฏให้ผู้ใช้รายอื่นเห็นได้ ขึ้นอยู่กับบริบทของการใช้งาน เช่น ห้องแชท การแจ้งเตือน ท่านไม่สามารถกำหนดได้ว่าจะให้โปรไฟล์ใดแสดงแก่ผู้ใช้รายใด ทั้งนี้ โปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่าท่านเข้าใจ และยอมรับเงื่อนไขนี้อย่างถ่องแท้ก่อนใช้งานบริการ คอควาย โปรไฟล์ย่อยอาจถูกนำไปใช้ในบริการที่อิงตามความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนในแอปพลิเคชัน Line รวมถึงบริการของบุคคลภายนอกบางรายที่เชื่อมโยงผ่านแอปพลิเคชัน Line ด้วย สำหรับรายชื่อบริการทั้งหมดที่สามารถใช้งานโปรไฟล์ย่อยได้ โปรดดูในข้อ สาม รายละเอียดเกี่ยวกับบริการที่สามารถใช้งานโปรไฟล์ย่อยได้ งองู ในบางบริการ โปรไฟล์หลักของท่านอาจแสดงให้ผู้ใช้เห็นได้ แม้จะได้ตั้งค่าโปรไฟล์ย่อยไว้สำหรับผู้ใช้งานแล้วก็ตาม จอจาน เนื่องจากพฤติกรรมของระบบ เช่น การ cache ข้อมูล ความล่าช้าในการ synchronize โปรไฟล์ หรือการแสดงผลในเนื้อหาที่แชร์ โปรไฟล์ย่อยของท่าน รวมถึงเวอร์ชันที่เคยตั้งค่าไว้ก่อนหน้านี้ อาจปรากฏให้ผู้ใช้ที่ไม่ได้รับการตั้งค่าโปรไฟล์ย่อยเฉพาะเห็นได้ สาม รายละเอียดบริการที่รองรับโปรไฟล์ย่อยกอไก่ตัวอย่าง บริการที่รองรับ หนึ่ง โปรไฟล์ที่ท่านตั้งค่าจะปรากฏให้เห็นเฉพาะเพื่อนของท่านในแอปพลิเคชัน Line เท่านั้น สอง โปรไฟล์ที่ท่านได้ตั้งค่าจะถูกแสดงให้ผู้ใช้ทุกคนในห้องแชทที่ท่านเข้าร่วมเห็น สาม โปรไฟล์ที่ท่านตั้งค่าก่อนจะบล็อกหรือซ่อนเพื่อนคนนั้นจะยังคงแสดงให้เพื่อนคนนั้นเห็นอยู่ สี่ หากท่านได้ตั้งค่าโปรไฟล์ย่อยสำหรับเพื่อนที่ได้เพิ่มท่านเป็นเพื่อนในรายการโปรด เพื่อนคนนั้นจะได้รับการแจ้งเตือนเมื่อโปรไฟล์ของท่านมีการอัปเดต ห้า ใน Line Room ชื่อผู้เผยแพร่ โปรไฟล์สังคมออนไลน์ และโปรไฟล์ที่ตั้งค่าไว้สำหรับคอมเมนต์จะแสดงให้ผู้ใช้อื่นเห็น หก โปรไฟล์ที่ท่านตั้งค่าจะถูกแสดงในระหว่างการโตแบบตัวต่อตัว และการโตแบบกลุ่ม เจ็ด โปรไฟล์ที่ท่านตั้งค่าจะถูกแสดงในระหว่างการใช้งานฟีเจอร์ Line Gift เช่น การซื้อของขวัญ หรือการดูของขวัญที่ท่านได้รับหรือส่งไป แปด โปรไฟล์ที่ท่านตั้งค่าจะถูกแสดงขณะใช้งานสติ๊กเกอร์ อีโมจิ และพิมพ์ของ Line รวมถึงในรายการเลือกเพื่อน และรายการของขวัญ เก้า โปรไฟล์ที่ท่านตั้งค่าจะถูกแสดงในฟีเจอร์ต่างๆของห้องแชท เช่น การลงคะแนน กิจกรรม และเกมบันได ขอไข่ ประเด็นสำคัญที่ควรระวัง วงเล็บเปิด หนึ่ง โปรไฟล์ย่อยไม่สามารถใช้งานได้ในบริการในเครือของ Line Line Family Services เว้นแต่ท่านจะเข้าสู่ระบบบัญชี Line ของท่าน โดยสำหรับวัตถุประสงค์ของข้อกำหนดนี้ บริการในเครือของ Line Line Family Services หมายถึงบริการซึ่งให้บริการโดย Line Corporation หรือบริษัทในเครือ เช่น Line Room ที่สามารถเข้าถึงได้ผ่านแอปพลิเคชัน Line และเชื่อมโยงกับบัญชี Line โดยไม่รวมฟังก์ชันส่งข้อความหลัก สอง ในบริการในเครือของ Line Line Family Services ที่ไม่อาศัยความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนใน Line ฟีเจอร์โปรไฟล์ย่อยจะไม่สามารถใช้งานได้ สาม ในข้อความของห้องแชท เช่น การยืนยันการจอง หรือการอัปเดตจาก Line Game อาจมีการแสดงโปรไฟล์หลัก หรือโปรไฟล์ย่อยที่เคยตั้งค่าไว้ก่อนหน้า ส่งผลให้เพื่อนอาจเห็นโปรไฟล์ที่แตกต่างจากการตั้งค่าปัจจุบันของท่านได้
ยาวหน่อยแต่ก็ต้องอ่านนะฮะ อ่ะ ไปต่อครับ
สี่ บัญชีทางการของ Line อาจเก็บรวบรวม หรือเก็บรักษาข้อมูลโปรไฟล์ย่อยผ่านการแชร์ทกลุ่ม หรือการโต้ตอบอื่นๆ ห้า ข้อมูลโปรไฟล์ย่อย และโปรไฟล์หลักอาจยังคงถูกเก็บรักษาไว้โดยบัญชีทางการของ Line หรือผู้ให้บริการแอปที่เชื่อมโยงอยู่ แม้ว่าสมาชิก Line พรีเมี่ยม ของท่านจะถูกยกเลิกแล้วก็ตาม หก หากบัญชีทางการของ Line อยู่ในแชร์ทกลุ่ม บัญชีนั้นอาจสื่อสาร หรือโต้ตอบโดยใช้ชื่อโปรไฟล์ย่อยของท่านแม้จะตั้งค่าโปรไฟล์หลักไว้ หรือใช้ชื่อโปรไฟล์หลักของท่านแม้จะตั้งค่าโปรไฟล์ย่อยไว้ โดยขึ้นอยู่กับการตั้งค่า เจ็ด หากท่านอนุญาตให้แอปที่เชื่อมโยงเข้าถึงข้อมูลโปรไฟล์ โปรไฟล์หลักของท่านจะถูกแชร์กับผู้ให้บริการนั้น แปด หากแอปที่เชื่อมโยงร้องขอข้อมูลเพื่อน หรือกลุ่ม โปรไฟล์ย่อยของท่านอาจถูกแชร์กับผู้ให้บริการโดยปราศจากความยินยอมของท่านโดยตรงหากเพื่อนของท่านที่ใช้แอปนั้นได้ตั้งค่าโปรไฟล์ย่อยไว้ การตั้งค่านี้สามารถจัดการได้ที่การตั้งค่าในแอป Line การจัดการความเป็นส่วนตัว การเข้าถึงข้อมูลจากแอป เก้า หากแอปที่เชื่อมโยงร้องขอข้อมูลเพื่อน หรือกลุ่ม ผู้ให้บริการอาจสามารถเข้าถึงทั้งโปรไฟล์หลักและโปรไฟล์ย่อยของท่าน และระบุได้ว่าโปรไฟล์ใดแสดงให้เพื่อนคนใดเห็น สิบ หากกลุ่มไม่มีการตั้งชื่อ และเปิดใช้งานฟังก์ชันไม่เพิ่มเพื่อนอัตโนมัติในกลุ่ม หรือหากผู้เข้าร่วมใช้ Line เวอร์ชัน สิบเก้าจุดศูนย์ หรือต่ำกว่า ชื่อโปรไฟล์หลักของท่านอาจถูกใช้เป็นชื่อกลุ่ม สิบเอ็ด โปรไฟล์หลักจะแสดงในเครื่องมือปรับตารางเวลาภายในห้องแชทและ Line Room Live สิบสอง เมื่อแชร์โพสต์ใน Line Room บนแพลตฟอร์มโซเชียลภายนอก โปรไฟล์หลักของผู้เผยแพร่จะแสดงออกไป สิบสาม เมื่อแชร์โพสต์ใน Line Room รวมถึงการกล่าวถึงและคอมเมนต์ในห้องแชท ชื่อโปรไฟล์ที่แสดงให้ผู้ทรงเห็นจะถูกแสดงออกไป ซึ่งอาจเปิดเผยฐานะการตั้งค่าโปรไฟล์ย่อยให้ผู้เข้าร่วมคนอื่นทราบได้ สิบสี่ หากผู้ใช้ไม่ได้เพิ่มท่านเป็นเพื่อน โปรไฟล์หลักของท่านอาจปรากฏในรายการที่กำหนดได้เองของ Line Room สิบห้า หากข้อความโน้ตที่มีการกล่าวถึง หรือคอมเมนต์ถูกคัดลอก และวางลงในห้องแชท ชื่อโปรไฟล์ที่แสดงให้ผู้ทรงเห็นจะถูกวางลงไปด้วย ซึ่งอาจเปิดเผยได้ว่าโปรไฟล์ย่อย หรือโปรไฟล์หลักถูกแสดงให้ผู้ใช้แต่ละคนในห้องแชทเห็น สิบหก หากมีการกล่าวถึงในเนื้อหาข้อความโน้ต ชื่อโปรไฟล์ที่แสดงให้ผู้เขียนเห็นจะปรากฏในการแจ้งเตือนที่เกี่ยวข้องในห้องแชท ซึ่งอาจบ่งบอกได้ว่าโปรไฟล์ใดถูกแสดงให้ผู้ใช้คนใดเห็น สิบเจ็ด ชื่อโปรไฟล์ที่แสดงในการแจ้งเตือนก่อนหน้า เช่น การสร้างโน้ต จะไม่ถูกอัปเดต แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงโปรไฟล์ในภายหลัง สิบแปด เมื่อมีการส่งการแจ้งเตือนการเพิ่มเพื่อนไปยังอีกฝ่าย โปรไฟล์หลักของท่านจะแสดงออกไป สิบเก้า หากมีการแชร์ข้อความที่กล่าวถึงท่านผ่านเวอร์ชัน Line บน Chrome ไปยังห้องแชทอื่น ชื่อโปรไฟล์ที่ใช้ในขณะที่ถูกกล่าวถึงอาจปรากฏ แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนชื่อภายหลังแล้วก็ตาม ยี่สิบ ใน Line Game โปรไฟล์ย่อยของท่านอาจแสดงให้ผู้อื่นเห็นได้แม้ว่าท่านจะตั้งค่าโปรไฟล์หลักไว้แล้วก็ตาม ในทางกลับกัน แม้ว่าท่านจะตั้งค่าโปรไฟล์ย่อยไว้แล้ว ผู้ใช้อื่นอาจเห็นโปรไฟล์หลักหรือโปรไฟล์ย่อยอื่นแทนได้เช่นกัน สี่ ขอบเขตการบริการโปรไฟล์ย่อยสำหรับสมาชิกกไก่ สมาชิกสามารถสร้างโปรไฟล์ย่อยได้สูงสุด สอง สอง โปรไฟล์ นอกเหนือจากโปรไฟล์หลักของตนกไข่ ในระยะเวลาที่สมาชิก Line พรีเมี่ยม ยังมีฐานะใช้งาน ฟีเจอร์ทั้งหมดของบริการโปรไฟล์ย่อยจะสามารถใช้งานได้คอควาย หากท่านยกเลิกสมาชิก Line พรีเมี่ยม ท่านจะมีระยะเวลาผ่อนผัน สามสิบ วันนับจากวันที่ยกเลิก ในช่วงเวลานี้ท่านยังสามารถใช้งานบริการโปรไฟล์ย่อยได้ หากท่านสมัครสมาชิกใหม่ภายในระยะเวลาผ่อนผัน ข้อมูลโปรไฟล์ย่อยของท่านจะถูกเก็บรักษาไว้ หากท่านไม่สมัครสมาชิกใหม่ภายในระยะเวลาผ่อนผัน ข้อมูลโปรไฟล์ย่อยที่บริษัทเก็บรักษาไว้จะถูกลบถาวร และเพื่อนที่เคยเห็นโปรไฟล์ย่อยของท่านจะแสดงโปรไฟล์หลักของท่านแทน งองู เมื่อข้อมูลโปรไฟล์ย่อยของท่านถูกลบแล้ว จะไม่สามารถกู้คืน หรือเรียกคืนได้ไม่ว่าในกรณีใดๆ จอจาน หากท่านกลับมาใช้บริการโปรไฟล์ย่อยหลังจากการยกเลิก การตกลงตามข้อกำหนดเหล่านี้ที่ท่านได้ให้ไว้ก่อนหน้านี้จะยังคงมีผลบังคับใช้ตลอดระยะเวลาผ่อนผัน หรือเมื่อมีการเปิดใช้งานสมาชิกใหม่อีกครั้ง ห้า การเปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์ที่ลงทะเบียนไปยังประเทศที่ไม่มีบริการโปรไฟล์ย่อย กอไก่ สมาชิกสามารถเปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์ที่ลงทะเบียนกับบัญชี ไลน์ ของตนเป็นหมายเลขจากประเทศที่ไม่มีบริการโปรไฟล์ย่อย หากหมายเลขใหม่มาจากประเทศดังกล่าว สมาชิก ไลน์ พรีเมียม จะหมดอายุและจะเริ่มระยะเวลาผ่อนผัน สามสิบ วันนับตั้งแต่เวลาที่เข้าสู่ระบบด้วยหมายเลขที่ไม่รองรับ ขอไข่ หากสมาชิกไม่อัปเดตหมายเลขโทรศัพท์ที่ลงทะเบียนเป็นหมายเลขจากประเทศที่รองรับบริการโปรไฟล์ย่อยภายในระยะเวลาผ่อนผัน สมาชิก ไลน์ พรีเมียม จะถูกยกเลิก และข้อมูลโปรไฟล์ย่อยที่จัดเก็บไว้ทั้งหมดจะถูกลบ สมาชิกดังกล่าว จะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลโปรไฟล์ย่อย หรือกำหนดโปรไฟล์ย่อยให้กับเพื่อนได้อีกต่อไปคอ ควายหากสมาชิกเปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์ที่ลงทะเบียนกลับเป็นหมายเลขจากประเทศที่รองรับบริการโปรไฟล์ย่อยภายในระยะเวลาผ่อนผัน ข้อมูลโปรไฟล์ย่อยของสมาชิกจะถูกเก็บรักษาไว้ งองู เมื่อสมาชิกเปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์กลับเป็นหมายเลขจากประเทศที่รองรับบริการโปรไฟล์ย่อย ข้อมูลโปรไฟล์ย่อยจะยังคงเชื่อมโยงกับบัญชีของสมาชิก และพร้อมใช้งานได้ตามปกติ หก กรณีที่สมาชิก ไลน์ พรีเมียม เพิ่มเพื่อนบัญชีทางการไลน์ของบริษัท บริษัทในเครือ หรือผู้ให้บริการอื่นๆในแอป ไลน์ หรือใช้บริการใดๆในแอป ไลน์ กอไก่ หากท่านอนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลโปรไฟล์ โปรไฟล์หลักของท่านจะถูกแชร์ให้กับบริษัท บริษัทในเครือ หรือผู้ให้บริการอื่นๆ ขอไข่ ในบางกรณี บริษัท บริษัทในเครือ หรือผู้ให้บริการอื่นๆ อาจสามารถเข้าถึงทั้งโปรไฟล์หลักและโปรไฟล์ย่อยของท่านได้ และอาจอนุมานข้อมูลบางอย่าง เช่น โปรไฟล์ใดที่ท่านแสดงให้เพื่อนคนใดเห็นบ้าง คอควาย แม้ว่าการเป็นสมาชิก ไลน์ พรีเมียม ของท่านจะถูกยกเลิกด้วยเหตุผลใดก็ตาม ข้อมูลโปรไฟล์ย่อยของท่านพร้อมกับโปรไฟล์หลักอาจยังคงถูกเก็บรักษาไว้โดยผู้ให้บริการที่เกี่ยวข้อง หากเคยมีการแชร์ข้อมูลดังกล่าวมาก่อน ข้อกำหนดพิเศษต่อไปนี้เกี่ยวกับการใช้บริการ ไลน์ โคจะมีผลบังคับใช้เฉพาะกับผู้ใช้ที่พำนักอยู่ในไต้หวันเท่านั้น กอไก่ โปรไฟล์หลักจะแสดงในเครื่องมือปรับตารางเวลาภายในห้องแชท ไลน์ Moonlight และฟีเจอร์ชวนเพื่อน Member Cake Member ในบริการ ไลน์ โค ขอไข่ บนหน้าจอของฟีเจอร์ชวนเพื่อน Member Cake Member ใน ไลน์ โค โปรไฟล์ย่อยของท่านจะถูกแสดงในรายการเลือกเพื่อน อย่างไรก็ตาม บนหน้าของแคมเปญที่แสดงว่าเพื่อนได้รับเชิญ หรือเข้าร่วมแล้ว โปรไฟล์หลักของท่านจะถูกแสดงให้เพื่อนเหล่านั้นเห็น ตกลง ขอขับตกลง
อ่า หลังจากที่อ่านเงื่อนไขเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะมีปุ่มตกลงอยู่ด้านล่างหน้าจอนะครับ ก็แตะสองครั้งเข้าไปครับ
ยอมรับเงื่อนไข
อ่า จากนั้นเขาก็จะมีให้ยอมรับเงื่อนไขอีกนะครับ ปัดขวาไป
Close button ปุ่ม ต้องยอมรับ ข้าพเจ้ารับทราบแล้วว่าโปรไฟล์ ไลน์ ของข้าพเจ้าอาจถูกระงับหากโปรไฟล์อื่นถูกใช้เพื่อการฉ้อโกง หรือหลอกลวงผู้อื่น ยังไม่เลือกช่องทำเครื่องหมาย เลือกไว้ ต้องยอมรับข้าพเจ้ารับทราบว่าโปรไฟล์ที่ข้าพเจ้าตั้งค่าระหว่างใช้งานบริการ และข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับบริการนี้อาจถูกแสดงเป็นข้อมูลสาธารณะให้ผู้ใช้รายอื่นเห็นได้ แม้อัปเดตหรือลบโปรไฟล์ดังกล่าว แล้วก็ตาม ยังไม่เลือกช่องทำเครื่อง เลือกไว้ ต้องยอมรับข้าพเจ้ารับทราบแล้วว่าบุคคลที่ข้าพเจ้าไม่ได้เพิ่มเพื่อนจะเห็นโปรไฟล์เริ่มต้น ยังไม่เลือกช่องทำเครื่องหมาย เลือกไว้ ต้องยอมรับข้าพเจ้ารับทราบแล้วว่าเพื่อนที่ไม่ได้ตั้งให้เห็นโปรไฟล์อาจเห็นโปรไฟล์ข้าพเจ้าได้ เช่น เมื่อมีการแชร์ข้อความที่กล่าวถึงโปรไฟล์ดังกล่าว ยังไม่เลือกช่องทำเลือกไว้ ยอมรับและสร้างโปรไฟล์เสริม
อ่า พอเรายอมรับเงื่อนไขต่างๆแล้วนะฮะ เขาก็จะมีปุ่มยอมรับและสร้างโปรไฟล์เสริมนะฮะ ผมก็จะแตะสองครั้งเข้าไปครับ
ไลน์ทายทายหนึ่งแสดงแล้ว กำลังแสดง แป้นพิมพ์สามสร้าง โฟโต้ ปุ่ม กำลังแก้ไข ใส่ชื่อ ช่องแก้ไข
ชื่อนะฮะ เขาก็จะให้เราใส่ชื่อนะฮะ ใส่รูปโปรไฟล์
ต่อไป ปุ่ม
นะฮะ อ่ะ ผมจะลองดูแล้วกันนะฮะ ชื่อ
หอหีบ สระไอไม้มาลาย สระไอมอม้ามอรอเรือ สระอึคอควาย คอควาย ชิฟปิดอยู่ การัน การัน
อ่า
เลือกรูปโปรไฟล์ และใส่โฟโต้ ปุ่ม กำลังแก้ไข ไหมช่องโฟโต้ เลือกรูปโปรไฟล์ และใส่ชื่อ สร้างโปรไฟล์เสริม เลือกรูปโฟโต้ เลือกรูปโฟโต้ ปุ่ม
อ่า ผมก็จะขอเลือกรูปโปรไฟล์ด้วยแล้วกันนะฮะ
ซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว ไลน์ เลือกรูปแวมเปอร์ซานวิดีโอ ไลน์ รูปปุ่ม รูปปุ่ม สิบนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที รูปปุ่ม แสดงตัวอย่างวิดีโอเต็มหน้าจอ
อ่ะ เป็นรูปนี้แล้วกันเนาะ
ปุ่มเสร็จสิ้น เพจ เสร็จสิ้น
อ่า แล้วก็กดเสร็จสิ้นไปเลยนะฮะ
ที่หนึ่งไลน์ทายทายหนึ่งแสดงแล้ว กำลังแสดง แป้นพิมพ์ เลือกรูปโปรไฟล์ โฟโต้ ปุ่ม กำลังแก้ไข ไหม ช่องแก้ไข ใส่ชื่อ
อ่า พอใส่ชื่อเสร็จแล้วนะฮะ กดต่อไป
ลบปุ่ม ต่อไป ปุ่ม ซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว สร้างโปรไฟล์เสริมแล้ว
อ่า พอกดต่อไปปุ๊บนะฮะ เขาก็จะบอกว่าสร้างโปรไฟล์เสริมแล้วนะครับ ปัดขวาไป
สร้างโปรไฟล์เสริมแล้ว เลือกเพื่อนที่ต้องการให้เห็นโปรไฟล์นี้
อ่า เลือกเพื่อนที่ต้องการให้เห็นโปรไฟล์นี้นะครับ ไป
เลือกเพื่อน ปุ่ม
เลือกเพื่อนนะฮะ
ภายหลัง ปุ่ม
ภายหลังนะฮะ
ย่อ ปุ่ม
ใน อี พี หน้านะครับ ผมก็จะพาทุกท่านนะฮะ มาเลือกเพื่อนที่จะให้ เห็นโปรไฟล์เสริมของเรานะครับ โดยใน อี พี นี้นะฮะผมจะกดภายหลังไปก่อนนะฮะ
สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้า เลือกเพื่อนที่ต้องการให้เลือกเพื่อนภายหลังปุ่มโปรไฟล์ของ
อ่าภายหลังนะฮะ
เพื่อน ห้าร้อยแปดสิบห้า คนเห็นโปรไฟล์นี้ แก้ไขรายชื่อเพื่อนโปรไฟล์เสริมไหม
หลังจากนั้นนะฮะพอกดภายหลังแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะแบ่งโปรไฟล์เป็นสองโปรไฟล์เลยนะฮะก็คือโปรไฟล์หลักและโปรไฟล์เสริมนะฮะลองกดไปที่โปรไฟล์หลักดูนะ
ไหมเจตนิพัฒน์ไลน์
อ่าก็จะเป็นรูปโปรไฟล์เราอย่างนี้
เพิ่มสตอรี่คีฟแอนโปรไฟล์
นะฮะ
กลับปุ่มโปรไฟล์
ทีนี้ลองกดไปที่โปรไฟล์เสริมดู
กลับปุ่ม ไหมหน้าต่างโปรไฟล์ของคุณ
อ่า
ไลน์
ก็จะเป็นรูปอย่างนี้นะฮะ
แอนโปรไฟล์คีฟเมโมหน้าปกโปรไฟล์
อ่า อะไรประมาณนี้นะฮะ
กลับปุ่ม
อ่ะ
โปรไฟล์ของคุณ
ตอนนี้ผมขออนุญาตไปแต่งโปรไฟล์เสริมของผมให้เรียบร้อยก่อนนะครับโปรไฟล์นี้ผมสร้างมาใช้ในสื่อการสอนเท่านั้นเนาะนะครับก็อาจจะไม่ได้เอาโปรไฟล์เสริมนี้ไว้ถาวรนะครับแต่เอาไว้เพื่อทำสื่อการสอนเพื่อให้ทุกท่านได้รู้ว่าการสร้างโปรไฟล์เสริมใน ไลน์ พรีเมียม เป็นอย่างไรนะฮะหลังจากสร้างโปรไฟล์เสริมเสร็จแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับก็ประมาณนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเจตนิพัฒน์ธรรมาภิรมย์และช่อง ไอทีไม่มีไกลตัวก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ไหมเจ็ดนิพัฒน์อินยี่อินฟอร์ปุ่มหน้าต่าง close button ปุ่มไหมเจ็ดยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสร้างโปรไฟล์เสริมยี่สิบนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีไหมเจ็ดนิพัฒน์โปรไฟล์หลัก close button ค้นหานัดยี่สิบนาฬิกาห้าสิบคุณสามารถใช้การสำรองข้อมูลพรี